สวัสดีครับพบกับรายการ Qler Gaming วันนี้เราอยู่ในเกมเข็มขัดมาสไรเดอร์ Fourze กันนะครับ วันนี้เราก็จะมา ทดลองเล่นกันนะครับ ก็ อันนี้เลยนะฮะ Flame นะ Flame Flame ไฟ ต่อมาก็ เป็นร่าง ร่างอะไรไม่รู้นะ สีเหลือง ผมไม่เคยได้ดู นะ มาก็ร่างสีเขียวนะ น่าจะร่าง อะไรไม่รู้อะแต่ วิสาดนี่เกี่ยวกับมังกร นะมั้งนะผมไม่เคยดูเลยโอเคไปดูเลย
フレームドラゴン
แล้วก็เป็นร่าง ultimate ของวิซารด์นะครับอืมก็เป็นร่าง เป็นร่าง ultimate ของวิซารด์นะโอเค
ランドハリケーンドラゴンビュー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 ウォータードラゴンザバザババシャンザバンザバ
ต่อมาทางแถบซ้ายนะครับทางแถบซ้ายก็จะเป็น ของ พวกเป็นเหมือนกับเอ่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ เมื่อกี้ก็เป็น portal นะ portal ประตูวาร์ป มีอีกหลายมากมายเยอะแยะมาก อันนี้ก็ portal นะ โอเคเดี๋ยวไปดูเลย
エンゲージフリーズ超いいね。ストライク最高。ディフェンドフリーズスモールフリーフリーズビッグフリーズフリーフリーズ。
フリーズ。フリーズ。フリーズ。コピー。フリーズ。フリーズ。エクステンフリーズ。ドレスアップ。フリーズ。フリーズ。エクステンフリーズ。タイム。
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เออ เป็นสัตว์ที่มันเรียกออกมานะครับ อย่างนี้ เราเมาส์เราก็จะกลายเป็นตัวนกตัวนี้เลยนะครับเนี่ย อีกอันนึงก็ เป็นตัวม้านะครับ ต่อมาก็ปลาหมึก ออกโตปัส มั้ง ต่อมาก็คิงคองนะครับ กอริลลา ประมาณนี้ก็ เป็นอาวุธนะครับอันนี้ก็เป็นปืน อันนี้ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ แต่ถ้าจะเรียกพวกนี้ออกมาได้ มันต้องเป็นร่างอัลติเมทก่อนมั้งนะ
フレームドラゴンボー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 
เอามาลองกด เอาก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ใช้อันนี้ได้ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย รอแป๊บมั้ง อ๋อ เหมือนแยกร่างมาได้ โอเค นะครับ ผมเลือกทุกตัวมาประกอบร่าง ประกอบร่างไปเลยนะ มังกรหลายตัว นะครับ
超いいね。スペシャル。最高。
ไซโค อันนี้ก็พ่นไฟนะครับ
超いいね。スペシャル。最高。スペシャルラッシュ。
นี่ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ ที่รวมร่างทุกตัวนะครับ ก็ หมดแล้วสำหรับวิซารด์นะครับ ก็ เออ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์หรือ ซับสไครบ์ ก็ได้นะครับ บ๊ายบายทุกคน